สวัสดีนะครับก็ขอพระคุณความรักสันติสุข โดยเฉพาะการปกป้องอยู่เหนือพวกเราทุกคน นะครับวันนี้เรามาเริ่มพระธรรมเล่มใหม่ พระธรรม2พงศ์กษัตริย์ซึ่งต่อจาก1พงศ์กษัตริย์ซึ่งบันทึกเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของกษัตริย์ชนชาติอิสราเอลฝ่ายเหนือ แล้ว จบปิดฉากด้วยการล่มสลายถูกกวาดต้อนไปเฉลยเป็นเฉลยของ โดยอัสซีเรีย แล้ว ยังพูดถึงกษัตริย์ฝ่ายใต้ยูดาห์ และจบลงด้วยการล่มสลาย นะของกรุงเยรูซาเล็ม โดยบาบิโลนนะทั้งหมดเหล่านี้ได้เป็นประวัติศาสตร์ที่บันทึกและซ่อนไว้ สอนเรา ในเรื่องของบทเรียนฝ่ายวิญญาณจิตมากมายวันนี้ใน2พงศ์กษัตริย์บทที่1ได้พูดถึงกษัตริย์องค์หนึ่งที่ชื่ออาหัสยาเป็นลูกของอาหับซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ชั่วร้าย เขาขึ้นครองราชย์แต่ เขาตก พลาดพลั้งพลาด ลงมานะจากช่องหน้าต่าง แล้วเขาก็ป่วย นะครับเขาเองก็ไปปรึกษา นะ พระบาอัลเซบู แทนที่จะปรึกษาพระเจ้าพระเจ้าจึงส่งเอลียามา เพื่อที่จะตักเตือนเขาและพูดถึง นะครับผลที่เขาเองจะได้รับ เนื่องจากที่เขาเองพึ่งพระเจ้าของคนต่างชาติบาอัลแทนพึ่งพระยะโฮวา วันนี้ผมตั้งหัวข้อว่าเอลียา อาหัสยาและ3นายกลอง ซึ่งมี3กลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ซึ่งเราจะ นำไปใช้นะครับ ให้เรามาดูบุคคลที่1คืออาหัสยาซึ่งเป็นกษัตริย์อิสราเอลฝ่ายเหนือ ในข้อความที่บันทึกถึง3ครั้งที่พระคัมภีร์พูดถึงว่า ไม่มีพระเจ้าในอิสราเอลที่จะทูลถามพระวจนะแล้วหรือจึงไปถามพระบาอัล อยู่ในข้อที่3ครั้งหนึ่งข้อที่6ครั้งหนึ่งข้อที่16อีกครั้งหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะ เขาพลาด นะครับ อยู่บน ชั้นบนหน้าต่าง ที่สูงแล้วตกลงมาแล้วประชวร แทนที่เขาเองจะไปปรึกษาทูลถาม บรรดาผู้รับใช้หรือผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าที่มีอยู่ใน อิสราเอลแต่เขากลับนะครับไปถามพระบาอัล นะ พี่น้องบทเรียนที่เราได้เรียนรู้ในที่นี้นะครับ ประการที่1นะคือ บางครั้งในชีวิตคริสเตียนของพวกเราพลาด เราอยู่ที่สูง ห้องชั้นบนเราต้องระวัง นะเพราะถ้าเราตก นะ เราอาจจะ ส่งผลชีวิตของพวกเราอย่างมากชีวิตจิตวิญญาณของพวกเราเมื่อเราอยู่ยิ่งที่สูง เราต้องระมัดระวัง เพื่อเราจะไม่ตกและพลาด ในเรื่องของ ชีวิตคริสเตียนของพวกเราถ้าในกรณีที่เราเองต้องพลาดตก นะครับสิ่งที่เราเองควรจะทำนั้น นะ เราควรที่จะ ทำไมครับ เราควรที่จะกลับมา พึ่ง พระเจ้าแทนที่จะพึ่งพระบาอัลเหมือนอย่าง อาหัสยา อาหัสยานั้นส่งคนไปทูลถามพระบาอัลเกี่ยวข้องกับเรื่องของการประชวร นะแทนที่เขาเองจะส่งคนไป ขอผู้รับใช้ของพระเจ้าผู้เผยพระวจนะ นะ เขากลับไม่ได้ทำนี่เห็นถึงสภาพชีวิตของ ความเชื่อของเขาหรือจิตวิญญาณ ของอาหัสยากษัตริย์ของอิสราเอลว่าเขาไม่มีพระเจ้าในชีวิตของเขา พี่น้องในชีวิตของพวกเราเมื่อในกรณีที่เราต้องล้มลง พลาดพลั้ง และป่วย นะครับ อ่อนทางด้านจิตวิญญาณให้เรากลับมา พึ่งพระเจ้านะครับ ทูลขอพระเจ้าแทนที่เราเองจะพึ่ง พระหรือพึ่งมนุษย์นะครับ 1.2 ที่เราได้เห็นในที่นี้นั้นก็คือ อาหัสยาไม่ได้กลับใจ แม้ว่านะครับ เขาได้รับพระดำรัสเตือน พระดำรัสเตือนที่พระเจ้าบอกเขาถึง3ครั้งด้วยกัน อยู่ในข้อที่4เจ้าจะไม่ได้ลุกขึ้นจากที่นอนของเจ้าแต่เจ้าจะต้องตายแน่ อยู่ในข้อที่6และ อยู่ในข้อที่16ที่พูดจากปากของ เอลียาเอง พี่น้องถ้าเรา เองเนี่ยได้เห็นนะครับได้รับฟังคำเตือนที่ จากผู้ รับใช้ของพระเจ้า โดยเฉพาะจากเอลียา นะที่เขารู้จักซึ่งเป็นคนของพระเจ้าแล้ว แต่แทนนะครับที่เขาเอง จะทำไมครับกลับใจนะครับแต่ อาหัสยาไม่ได้กลับใจ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากทีเดียว นะครับการที่พระเจ้าพูดบอกว่าเจ้าจะไม่ได้ลุกขึ้นจากที่นอนของเจ้าเจ้าจะต้องตายนั้นได้เป็นคำ ถ้าด้านหนึ่งเราได้เห็นถึงความรักของพระเจ้าในการที่จะพูดตักเตือน อาหัสยาว่าเขาเองจะต้องรับผลนี้แน่นอน นะ แทนเพื่อที่จะทำให้อาหัสยาตระหนัก สำนึก และกลับใจมาหาพระเจ้า แต่อนิจจาเขาเองไม่ได้กระทำสิ่งนี้ สิ่งที่ เราได้เห็นใน นั่นก็คืออาหัสยาเห็นการอัศจรรย์ไม่เพียงแต่ได้รับพระดำรัสเตือนเขาเห็นการอัศจรรย์อัศจรรย์อย่างไรครับ เขาเห็น เอลียานะครับเรียกไฟเนี่ยจากฟ้า มา เผาผลาญนะครับ ในกองของเขาคนที่หนึ่ง ในกองของเขาคนที่สอง นะครับแล้ว ในกองคนที่สามนั้น เขาขอความเมตตาเขาจึงได้ชีวิต พี่น้อง ชีวิตของอาหัสยาเขาจะควรจะเข้าใจ ว่าถ้าเขาเข้ามานะครับเขาเห็นฤทธิเดชเห็นรู้ว่าเอลียามี สิทธิมีอำนาจ นะครับ สามารถที่จะทำไมครับ สามารถที่จะช่วยเขาให้ทำไมครับหายป่วยได้ แม้กระทั่งเรียกไฟจากสวรรค์ นะยังสามารถทำได้แล้วจะทำไม่ได้หรือที่จะอธิษฐานรักษาเขาให้หาย แต่อนิจจานะครับ อนิจจา อาหัสยา ไม่ได้กลับใจ เขาไม่ได้กลับใจในสิ่งที่ทำไมครับ เขาเอง ยอมถ่อมใจ เพื่อขอความเมตตาจากพระเจ้าเหมือนอย่างนายกองคนนี้จริงๆ ภาพของนายกองคนที่หนึ่ง ภาพของนายกองคนที่สองเป็นบทเรียนที่สอนเขาว่าถ้าเขาเอง ดื้อดึง นะ ไม่ถ่อมใจ เข้ามาหาพระเจ้า เหมือนอย่างนายกองคนที่สามแล้ว นะครับเขาจะพบและจบชีวิตลง ตามพระวจนะของพระเจ้า นายกองคนที่สาม นะครับเขาคุกเข่าขอชีวิต นั่นแหละคือภาพที่พระเจ้าต้องการที่จะสอน อาหัสยาว่าเขาเองถ้าเข้ามา คุกเข่าลง ขอชีวิต จากผู้รับใช้ของพระเจ้าและจากพระยาเวห์ เขาก็จะได้รับการรักษาให้หาย แต่อนิจจานะครับ เขาเองทำไมครับ ไม่ได้กระทำเช่นนั้น บุคคลที่สองครับคือเอลียานะครับ ก็ คำพูดนะครับที่ดีมาก นะที่พูดถึงเอลียาเองคือถ้าเราเป็นคนของพระเจ้า ขอไฟลงมาจากฟ้าสวรรค์ เราได้เห็นนะครับชีวิตของเอลียาในนี้ชัดเจนมาก3สิ่งด้วยกัน ผมคงจะไม่มีเวลาพูดในรายละเอียดหนึ่งเราได้เห็นชีวิตของท่าน คือ การแต่งกายลักษณะ สวมเสื้อขนสัตว์ แล้วก็ทำไมครับมีสายหนังคาดเอว อันนี้เป็นภาพชีวิตเหมือนอย่าง จอห์นเดอะแบปติสที่แต่งตัว 2.2 นะ ตำแหน่งของเขาฐานะของเขาคือท่านเป็นคนของพระเจ้าคำว่าคนของพระเจ้านั้น เป็นที่รู้จักและเข้าใจกันสำหรับอิสราเอลว่าหมายถึงผู้เผยพระวจนะที่ทำไมครับที่มีพระดำรัสของพระเจ้า ที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่พระเจ้าเลือกสรร แล้ว 2.3 ที่เราได้เห็นนั้นก็คือ สิทธิอำนาจนะครับของ เอลียาห์นะครับ ผมเองข้ามส่วนนี้ไปผมอยากจะให้พวกเรามาคิด นะในกอง50คน นะครับคำพูดที่บอกว่าพระราชาตรัสลงมาเร็วๆนะในข้อที่3ในกองคนที่3บอกขอชีวิตของข้าพเจ้าเป็นสิ่งที่ประเสริฐในสายตาของท่าน ภาพของในกองคนแรก กับคนที่สองเขาใช้สิทธิอำนาจ ของกษัตริย์ที่สั่ง คนของพระเจ้า เขานะให้ลงมา เป็นภาพของการแสดงออกถึงการใช้การไม่ทอมใจ นะเป็นภาพของการที่ใช้อำนาจ นะครับและผล ที่เขาได้รับนั้น ก็คือเขาเองก็พินาศ แต่คนที่สามครับในกองเขาเข้ามาคุกเข่าและอ้อนวอน นะอยู่ในข้อ ที่13และไม่เพียงแต่นะคำพูดของเขาแสดงออกถึงความถ่อมใจ การยอม ขอความเมตตา พระคุณของพระเจ้าคือขอให้ชีวิตของพระเจ้าและชีวิตของผู้รับใช้อีก50คนนั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐในสายตาของท่าน พี่น้องนั่นคือท่าที ของมนุษย์นะครับที่จะเข้ามาหาพระเจ้า เพื่อที่จะได้รับความรอด คนที่นะครับจะเข้ามาด้วยท่าทีที่ต่อพระเจ้าเหมือนอย่างสองในกอง สองคนแรกนั้น เขาจะไม่สามารถที่จะได้รับพระคุณความรอด นะ เขาจะต้องพบกับความพินาศ ไฟ ที่เผาเขาจากสวรรค์แต่คนที่สามนั้นบอกพวกเราอย่างชัดเจนได้เห็นว่าถ้ามนุษย์เข้ามา คุกเข่าบิงวอนขอความเมตตาด้วยความสำนึกความถ่อม เขาจะได้รับ พระเมตตา ชีวิตของเขา นะครับ รอดพ้นจากไฟ นะการพิพากษาของพระเจ้านะ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่จะอวยพรพระวจนะของพระองค์ เพราะพระวจนะของพระองค์นั้นเป็นจิตวิญญาณ และเป็นชีวิตนะ